เป็นวิธีทำ
ถ่ายรูปก็ได้
ลายสวย
วิธีโบราณฮะเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าปั้นโหลดนะคะอันนี้เขาเอิ้นว่าหลานะอันนี้นะนี่
การหลอดอันนั้นหลาอันนั้นนะ แล้วก็
มันมีหลายอย่างเนาะปะลุงเนาะอันมีอันกวักกะอากนะก็มีก่อนสิมาถึงวิธีขั้น
มีหลายอย่างกวัก กระบอก
น่าฮักค่ะ
นี้
อันนี้เนาะ
ตัวนี้สวยตัวนี้ก็จะทำรูปสวย
เออน่ารัก ลายก็สวยเลย
จะทำเป็นด้านไงทำเป็นเหมือนไอ้ ไอ้ ย่าม ย่าม
เออ
กระเป๋า
ค่ะอืม
อืม
อู้คือเก่งแท้คะเฮ็ดเป็นเนาะ
กระเป๋าสะพาย โอ้ยอันนี้ล่ะ
สมัยแต่ก่อนนะถ้าถ้าทำถ้าทำอันนี้ไม่เป็นก็
แต่ก่อนเขาเฮ็ดกันทุกคนในรุ่นนี้นะ
ค่ะ
คือไม่ได้ผัวนะ
เออ
เออไม่ไม่ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่ดอนนี่
อืม
วินพงไม่ได้หรอกถ้างั้น
ใช่ต้องตามหูเป็น
ถ้างั้นวินวิน
แม่ถึงให้เอาผัว
วินพงไม่ได้ผัวแน่
ไอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยชื่อเอาเลย เงินเยอะแยะเนาะ เปลี่ยนกันใช้
อันนี้ก็คือการปั้นหลอดไอ้นั่นไปเบิ่งกีเด้อ
อืมมีลูกชายว่าจะมากมากจังไดพ่อก็ตายแล้ว
ๆเออ
คุณเทไทย มันหาเบิ่งยากได้ล่ะ
อันนี้วิธีโบราณบ้านเฮาแต่ก่อนเขาก็เฮ็ดกันเขามีกันทุกหลังได้พวกผู้เฒ่าเขาสิเฮ็ดกันไง
อืมค่ะ
อืมมีผ้ามีผ้าไหมเนาะปะลุงเนาะแล้วก็ผ้าห่มเนาะที่เขาเฮ็ดกันนะ
หาโฮมก็ตามเอา
แต่หนูก็บ่ค่อยเป็นดอก
เขาก็บ่คักอ่ะนะ
ผ้าห่มผ้าฝ้ายแต่ก่อนเขาสิปลูกฝ้ายแล้วก็เอามาอี้หัวนะพี่
ค่ะ
อีแล้วก็เราก็เข็น
อืม
อืม
เอา
เนาะ
เข็นเอา
อู้ยกว่าจะได้เนาะ
เอาค่ะไปเบิ่งมึงนู่นแสดง
กว่าจะได้แต่ละพื้น
เอานั่งเลยนั่งเลย
เราทำท่าดูทำท่า เอาเข้าไปต่ำเลย
เข้าไปแล้วก็เหยียบไม้ซ้ายไม้ขวาเด้อ
ถอด
ซ้ายขวา
มันมีไม้ซ้ายไม้ขวา
รองเท้าก่อนแม่เหยียบ
โอ้จ้ะ
เบาะเลย อ้าวใครโทรมาอีกแล้ววันนี้
เหยียบไม้ซ้ายมันสิอ้า
มันจะขาดพัง
เออ มันอ้าแล้วบ่ต้อง
ใครโทร
เอาข้างเดียวกันเด้อแม่เด้อ
จ้ะจ้ะ
เอาทีละข้าง
โทรมาเครื่องนี้
จ้ะ
เออ
เอาใส่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูใช้
สอนมาเลย
อืม
เออ
นี่นะคะวิธีสอนเนาะก็เอาใส่ดึงมาจนสุด
อืม
อ๋อมันถอยกลับบ่ ถอยกลับก็บ่เป็นหยังค่ะเหยียบข้างไม้บัดนี้ เออหั่นน่ะเอาสอดไปเลย
ยัง มันไม่มีโควิดบ่แถวนั้นน่ะ
นี่ค่ะสอดเออ มันอ้าแล้วล่ะ นะดึงไปเลยดึงไปจนสุดได้เท่านี้
อยู่เฮิน
กับเปลี่ยนไส้เออ
ค่ะโอ้มวนมวน
กระตุกเข่าแห้งๆก็ได้
ค่ะ
กระตุกเออโอ้กำลัง
ไม่มีโควิด
นี่
บอกให้เพิ่นกัน
จ้ะมาจากตรงที่ไม่มีโควิด
โอ้ให้เพิ่นตามหูโอ้เป็นดาราแสดงหนัง
วะเอ้า
เดี๋ยวนะ
ตัวมานำ
บอบอ บอแม่
อ่ะแม่นี่แม่ต้องปล่อยตัวนี้น้ำเออนี่จับทางนู้นเออมันจะได้ทอๆกันค่ะอ่ะเปลี่ยนซ้ายขวาเลย
โอ้ จ้ะ โอ้มันดี
ฮะ
เออ
คือมวนแท้นะ
นั่นสอดไป
อ่าเป็นตะแพงบ่ เป็นตะแพงบ่มาหยัง เออเอาตัวผู้เด้อ
อืม
สีหยัง
ค่ะตึบเข่า
ฮะ
เปลี่ยนซ้ายเลยแบบนี้เปลี่ยนแล้วบ่
เออ เออเออเอามาโหลด
อืม
แม่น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 
เออ อ่ะหนึ่งแรงมัน
อืมเออเปลี่ยนไส้
อ่าโอเคพอแล้วแหละของก็จะพัง
ไม่อยู่
<laughs> ค่ะ
ของก็จะ
รู้ได้ว่า
เสีย
โอ้ย
เออ
ถ่ายแต่ลืมถ่ายเห็นหน้าคุณแม่ทำ
เนี่ย
ทำตำ
ค่ะ
<laughs> ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำเนาะค่ะเนาะ
ลองเทส
ค่ะแค่ลองลองเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหูกย่ามกระเป๋าเฮาอันนี้ก็เป็นหนานึงแล้วก็เฮ็ดเย็บข้างอีก
จ้ะ
มันมันต้องเอามาให้ดูนะ
ศิลปลุงแบบแบบถุงกระพายเฮานะ
คือเอามาให้ดูมันถึงได้
อืมเดี๋ยวประดอนเอามาทำให้ดูเขาต้องเอามาเย็บอีกได้แม่เอ้ย
เออ
จ้ะ
ต้องเอามาให้เบิ่ง
เย็บกระติบกัน
โอ้สวย
ได้มันยังอันนั้น
ลายสวยชอบสีม่วง
บ้านเฮาก็มีแต่ลาวนี่แหละที่เฮ็ดนะ
จ้ะ
คนอื่นเขาชาวเฮ็ดกันล่ะ
อืม
เขาไปเฮ็ดอย่างอื่นไง
ค่ะ อนุรักษ์
เอาส่งให้ดูก่อน
อนุรักษ์ไทย
จะได้ มันจะได้ดูมันจะได้รู้จัก
เอาพี่กบไปเข้าห้องน้ำบ่ บ่
แสดงว่า ต้อง ดึงเทละเส้นแล้วก็ขึงขึง
อืมกว่าจะได้
หืม เขาเขาสิอัน นี่เลยเขาสิมาแบบเขาก็คนนะเขาสิมีหลักคนอีกตั้งนึงนะอันนี้นะเขาสิ
อ๋ออันนี้เลย
อุปกรณ์มันแหละอ่านดอกเออเกาเล่าบ่ถึกมันสิมีกระอากนะที่ที่แค่เขาเอาใส่กระอากแล้วก็เอามาคนใส่อีกนะกลับไปกลับมามันสิได้เป็นสายแบบนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ
เออแล้วก็เอามาสืบใส่ต้นมันอีกสืบใส่ต้นอันนี้นะจังได้เอามาต่อตัวนี้อีกนะเวลาถ้าตัดออกแล้วก็เอาตัวนี้ไปต่ออันใหม่อีก
หน้ามัน
อืมโอ้ย
แล้วก็เอามาเย็บ
ต้องเฮ็ดวิธีแต่ละอันแต่ละอันให้เบิ่งเนาะอันนี้ <laughs> มันต้องมีหลักคนอีกอันนึงอีก
เย็บ
แต่ในภาพยนตร์น่าจะมีให้ทำต้องต้องหา
บางทีก็เอามือเย็บเอา
อืมต้องอืม
คนมาทำ
ต้องหาไปต้องไปศูนย์ศิลปาชีพเฉพาะตัวนี้เขาจะมีวิธีหนึ่งสองสามสี่ไปเลยค่ะนะ
พบพบแล้วก็แล้วก็กะเอาเอามีดใส่
ค่ะ
เอามีดใส่ลง กะมีดมาล่วงกะพ้ามาล่วง
นะครับ สะท้อนชีวิตชาวกกอก
เนาะ
เออเอามีดใส่แล้วก็เรา
อืม
เนาะไปเบิ่งแบบสำเร็จนะเขาตัดออกมาแล้วค่ะนะเขาก็สิเย็บแบบนั้นนะ นะเย็บข้าง
แบบนั้นล่ะ
ข้างนี้มันสิเป็นข้างน้ำแล้วก็ตัดข้างเย็บข้างอีกประกอบเป็นใบออกมา
เออ
ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการตัดหูกโตเสร็จออกมาแล้วก็เอามาแบบนั้นแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็ไปเย็บค่ะเย็บ
อือฮึ
เพราะอันนี้คือตรงนี้
เออนั่นแหละหนาของมันเลยอันนั้นนะ
ใช่ เนี่ย ตรงนั้นเลยนะ
อ๋อแล้วก็เย็บใส่นี่
ค่ะ
เย็บใส่นี่
อืม
ค่ะ
ก็มาม้วนลงมาเย็บก็จะเป็น
ค่ะ
แล้วแต่แต่เย็บเลย
โอเค
แต่ต้องถ้าถ้าอยากเอาจริงๆก็ต้องไปศูนย์ศิลปาชีพเนาะก็แต่ ดีดฝ่ายมาเนาะปรุงเนาะ
อืมไม่ควร
<laughs> อันนี้เฮาแค่ไปรับโตเขามา
อันนี้เขาส่งมาให้
คง
อืมของน้องไผ่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นคนหลายแต่เพิ่น ให้เอาฟืมใหญ่มาแต่เพิ่นชงฟืมเล็กอยากอยากอยากให้เสร็จอยากคลายถุง โอ้ย
เอาพี่ป๊อกสะพายสิ
<laughs> สวยฮะนั่นแฟชั่น
ถ่ายถ่ายโฆษณาถ่ายโฆษณา
โฆษณา
สวย
<laughs>
รีวิว
เออ